สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการทำนายไพ่ยิปซีนะคะ หัวข้อวันนี้ก็สถานการณ์ถัดไปของคุณในอีกสามเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล ใช้ความเชื่อนะคะส่วนบุคคล ก็ถ้าสำหรับเพื่อนคนไหนที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่ รู้สึกว่า ไม่ใช่พลังงานของคุณก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ก็เชื่อว่าจัดเก็บตามพลังงานของเพื่อนที่มีพลังงานตรงกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสำรับนี้ ไพ่ยิปซี แล้วก็ ไพ่ทารอตนะคะสำหรับนี้ แล้วก็จะมีไพ่ใบ้คำ เป็นสำรับนี้ นะคะ ก็อย่างที่บอกใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ว่าสถานการณ์ถัดไปของคุณในอีกสามเดือนจะเป็นยังไงอุ๊ โอเค The World ขึ้นเนาะ The World โอ้ดีมากเลย The World อืมโชคดีมากอะ่ะ เขาบอกว่าหยิบจับทำอะไรก็จะสมบูรณ์เนาะเออไม่ว่าคุณคิดสิ่งใดหรือว่าคิดที่จะทำการสิ่งใดเนาะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี อืมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์เนาะแต่สถานการณ์ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเรื่องวุ่นวายเรื่องที่ต้องจัดการเยอะอาจจะ อาจจะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานด้วยซ้ำแต่ว่าคุณสามารถจัดการตรงนั้นได้ อืมได้อย่างดีอะ บางคนอยู่ในองค์กร ก็มีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่สามารถจัดการได้เนาะอืมบางคนอยากจะได้โชคลาภเนาะ หรือว่า อืมคิดเรื่องเงิน อืมบางคนมีค่าใช้จ่าย ที่จะจ่ายออกไปเนาะ อืม ช่วงนี้นะคนที่เข้ามาดูในคลิปเนี้ย บางคนเป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมีความประหยัดมัธยัสถ์เนาะเออ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ รอบคอบในการใช้จ่ายหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใครเนาะ อืมหรือว่ามีการรอบคอบระมัดระวังตัวบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินการบัญชี อสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยจะดี อืม โอเค สถานการณ์เนาะอีกสามเดือนข้างหน้านะ บางคนทำงานติดต่อเกี่ยวกับ เอ่อ การสื่อสารเนาะเออธุรกิจการงานการสื่อสารทุกประเภททุกประเภทจะดี จะมีความอุดมสมบูรณ์เนาะอืม แล้วก็บางคนอาจจะติดต่อเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือการเดินทางอย่างเงี้ยดี มีความอุดมสมบูรณ์ ชีวิต ถัดไปในสามเดือนนี้นะ มองว่า เอ่อ บางคนอะถ้าเหนื่อยเรื่องเงินอยากได้รับการช่วยเหลือเรื่องเงินอะก็จะได้รับการช่วยเหลือทั้งเรื่องการงานการเงินเนาะอืม อาจจะมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปอะแต่ว่าคุณอาจจะมีความระมัดระวังตัวในการใช้จ่ายเนาะเออ ถามว่าถ้าบางคน รู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยกับเรื่องการเงินการงานอะ ภายในสามเดือนนี้คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์เนาะเออได้ได้รับของมีค่าหรือว่า เอ่อการช่วยเหลือเรื่อยๆอืมหรือว่าคุณสามารถจัดการเกี่ยวกับงานนั้นๆหรือว่าปัญหานั้นๆได้อย่างดีเนาะแม้มันจะวุ่นวายบ้างอะ แต่ The World ขึ้นอะยังไงก็ผ่านพ้นไปได้เนาะ ก็บอกแล้วว่าไพ่ The World เป็นไพ่ที่ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แคล้วคลาดเนาะเออ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสำรับนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงต่อ ความรักเนาะความรักก็ต้องเป็นความรักแบบ เอ่อแบ่งรับแบ่งให้มีความเอื้อเฟื้อหรือว่ามีการช่วยเหลือซึ่งกัน support ซึ่งกันและกันเนาะไม่ไม่ขัดแย้งกันน่ะอย่างเงี้ยก็จะอยู่ด้วยกันได้เนาะ อืม เป็นความรักที่ดีนะสามารถพัฒนาไป เอ่อเป็นความอุดมสมบูรณ์ได้ในอนาคตเนาะ แต่ให้ระวังเรื่องอาการหึงหวงแล้วก็การขัดแย้งบ้างในบางครั้งแต่โดยรวมแล้วถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะอืม สามเหรียญนะ คนติดต่อเกี่ยวกับการค้าขายการสื่อสารการติดต่อต่างต่างประเทศต่างภาษาหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายอย่างเงี้ยก็จะดีมากเออยิ่งโปรโมทยิ่งโฆษณายิ่งมีการสื่อสาร หรือการเดินทางอย่างเงี้ยก็จะยิ่งดีเลยการเงินก็ จะดีอ่ะจะสะพัดจะมีคนช่วยเออจะมีลูกค้าหรือว่ามีคนเข้ามา ช่วยเหลือในสายสายงานนั้นๆเนาะเออ ก็เหมือนถ้าทำการค้าขายอย่างเงี้ยก็มีลูกค้ามีคนเข้ามาอุดหนุนอย่างเงี้ยเรื่อยๆอืม อาจจะมีเกี่ยวกับเทคโนเทคโนโลยีหรือว่า เอ่อการสื่อสารทางออนไลน์หรือว่า ทางภาษาอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเออต้องเน้นการโปรโมทการสื่อสารน่ะก็จะดีเนาะในกิจการงานของคุณในสายงานนั้นๆนะอืม อาจจะมีทางเลือกหรือว่ามีอะไรเงี้ยให้เราทำเยอะ แต่เราสามารถจัดการได้ อืม มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะ Temperance Temperance เนาะ อย่างที่บอกการเดินทางหรือว่าการติดต่อสื่อสารอย่างเงี้ยจะดีมาก Justice นะ จะได้รับความยุติธรรมเนาะ ในสิ่งที่คุณทำ เออ งานที่คุณทำอะ มันจะออกมาได้ด้วยดีอะ คุณจะสามารถจัดการได้ อืม ได้อย่างดี บางคนอาจจะเกี่ยวกับงานราชการหรือเอกสาร อืม ก็จะดี ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเนาะ ได้รับความยุติธรรมในการลงมือทำในสิ่งที่เราทำลงไป เออ นั่นแหละค่ะ Queen of Wands เห็นไหม การงานจะเติบโต คุณจะได้รับแสงสว่าง ในช่องทางการทำงานของคุณ เออ บางคนก็อาจจะได้เข้าสังคมบ่อย หรือว่ามีความโดดเด่นในสายงานนั้นๆเนาะ อาจจะต้องโปรโมทนะ หรือว่าใช้การพูดการติดต่อสื่อสารเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการจัดการอย่างเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้ ไพ่ใบ้คำ อีกสามเดือนข้างหน้า สถานการณ์ของคุณเนาะ ว้าย ดุดัน อืม ก็คือต้องจริงจังอะ ถ้าอยากสำเร็จเนาะ ต้องจริงจัง ต้องเอาจริง ต้องกัดไม่ปล่อยเนาะ คิดถึง อืม คิดถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ แล้วก็ทำออกมาอย่างจริงจัง โฟกัส แน่วแน่ อืม ไอ้ความรำคาญน่ะ มันมีกันอยู่แล้วแหละ มันอาจจะมีอย่าง อย่างที่บอกอ่ะ มันอาจจะยุ่งๆในองค์กร หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องจัดการบ้างอ่ะ เออ ให้ตัดความรำคาญตรงนั้นออกไปเนาะ เออ มันแค่เป็นพลังงานรบ รบกวนแค่นั้นน่ะ มองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เห็นไหม คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากผู้คนที่คุณไปติดต่อด้วย อืม น่ารัก เห็นไหม <laughs> ทำไมไพ่น่ารักขึ้น <laughs> นั่นแหละค่ะ อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเนาะ อืม คุณน่ะ ได้รับความช่วยเหลือในสายงานนั้นๆอยู่แล้ว กิจการนั้นๆที่คุณคิดที่จะลงมือทำเนาะ เพราะว่าไพ่น่ารักเนี่ย มันใครเห็นใครก็รัก ใครก็เมตตา ใครก็ เอ่อ อยากจะพูดคุยด้วยเนาะ เออ บางทีอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ เป็นช่วงที่ เอ่อ มีเสน่ห์ หรือว่ามี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเสน่ห์ต่อผู้คน เออ โดยเฉพาะการพูดการสื่อสารอย่างเงี้ย เออ หรือว่าคุณอาจจะวางตัวหรือว่าการแต่งตัวอย่างเงี้ยดีขึ้น นั่นแหละค่ะ ในสายในสายงานนั้นๆเนาะ เออ จะออกมาอย่างดีเนาะ โอเค ก็จบแล้วนะคะ ก็สถานการณ์ของคุณใน สาม เดือนถัดไป ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็เพื่อนคนไหนถ้าผ่านมาแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณก็สามารถรับพลังงานแล้วก็ เอ่อ นำไปปรับใช้ได้ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจดูดวงไพ่ยิปซีก็สามารถ inbox ได้นะคะ ก็วันนี้ก็จบแล้วสำหรับหัวข้อนี้ ขอบคุณมากค่ะ